คลิปนี้ผมก็จะมาเปิด ถุง Extreme Core Premium ครับ ที่ผมดองไว้ตั้งแต่กิจกรรมบอสเยอะๆตัวบอสที่มันจะเยอะทั่ว map นะ ไม่รู้ดองไว้อะไรกันนักกันหนานี่ไอ้จริงก็ขายเป็นถุงก็ได้นะ ขายที่เป็นถุงก็ได้ ซึ่งก็ว่า ก็ว่ามันจะได้อะไรนะได้ Extreme 12 ใช่ไหมในถุงนี้ เริ่มจาก E เริ่มจากเลเวล 6 ซึ่งต่ำสุดถึงเลเวล 10 พิเศษ R12 มันจะออกให้มันได้12 ถ้าออกก็ดีนะ เอาไปขายกินข้างนอกได้เลย งั้นเปิดดีกว่า เปิดแม่งรวดเดียวเลย ไม่ออกครับ ออก8 ออก8 6 6 6 6 7 7 6 6โอ้เกิน ออก6 6 7 7 7 6โอ้ยไม่รู้ขายได้เท่าไหร่เนาะดูก่อนในตลาดว่าได้เท่าไหร่ เม็ด8ไป188 M โอ้โหไม่ค่อยคุ้มเลยเนาะ เม็ด7 89 M โอ้โห เม็ด6 54 M โอ้ขายเป็นถุงยังดีกว่าเลยเนาะ ขายน่ามาเปิดเล่นทำไมก็ไม่รู้10 ถุง ถ้าซื้อมาเปิดเองไม่แนะนำให้เปิดเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยมันจะเน่าเหมือนกับที่ผมเปิดเนี่ย ครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม โอ้เซ็งที่ ตอนลงวอลลงสายด้วยไง บอก โอ้โหรอ5คิวด้วย5ที่ด้วย มีคนวนให้1คน หลังจากนั้นก็โดนคอซะงั้น โอ้ยฝั่งซ้ายนี่ใจร้ายเนาะงอคอ ให้เฉยเลย แต่ก็ช่างเถอะ หรือเขามีที่หน้าเราหรือเปล่าหรือเขากดคอใส่เราเนี่ย บอกว่าลงว่ารอ5นี่ ไปดีกว่าวนก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะ